เหรียญ1บาทตราแผ่นดินปี 05 คุณรู้ไหมครับว่าประมูลกันไปถึงหลักแสนบาทกันเลยทีเดียวครับ สวัสดีครับผมปุณพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาให้ท่านเห็นนะครับ1บาทตราแผ่นดินปี 05 นะครับซึ่งราคาเล่นกันสภาพสวยๆนั้นนะครับราคาเป็นแสนกันเลยทีเดียวครับถ้าสภาพไม่สวยนะครับก็ยังได้หลักหมื่นครับคลิปนี้นะครับคุณจะต้องศึกษาให้ดีและยืนยันว่านะครับมีการซื้อขายกันจริงๆมีข้อมูลจริงๆครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ1บาทตราแผ่นดินปี 2505 นะครับซึ่งนะครับเป็นรุ่นที่มีความหายากครับล่าสุดนะเหรียญนี้มีการประมูลนะครับกันไปนะครับนะรวมภาษีราวๆอยู่ประมาณ 150,000 บาทครับซึ่งนะครับนะมีข้อมูลยืนยันนะครับนะเป็นหนังสือนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับสำหรับนะหนังสือเล่มนี้นะครับคือหนังสือนะครับที่เป็นนะข้อมูลนะครับของการประมูลนะระดับประเทศครับซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับนะจะส่งให้กับนักสะสมนะครับที่นะเคยเข้าไปประมูลครับก็จะได้หนังสือเล่มนี้มาครับซึ่งก็จะมีตัวอย่างนะครับนะบอกไว้นะครับว่ามีแบบนี้กับแบบนี้นะครับแบบนี้ธรรมดาหาง่ายนะครับศึกษาให้ดีนะครับถ้าเป็นแบบนี้ยอดมงกุฎตรงยอยักษ์นะครับสังเกตที่ยอดมงกุฎตรงยอยักษ์แล้วนะครับนะตัวหนังสือนะคำว่ารัชกาลที่9จะอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ชื่อในหลวงรัชกาลที่9จะอยู่ด้านล่างนะครับนะคือนะแบบธรรมดานั้นนะครับนะยอดมงกุฎนี้จะอยู่ระหว่างยอยักษ์กับพอพานอันนี้โคตรหาง่ายราคาถูกมากครับเล่นกันถูกจนไม่รู้จะถูกยังไงผ่านการใช้นะครับยังไม่ถึง10 บาทเลยนะปัจจุบันนะครับซึ่งนะคุณต้องสังเกตให้ออกนะแยกให้ออกนะครับอย่าง หนังสือเล่มนี้นะครับบอกไว้ว่าการประมูลนะครับนะเริ่มต้นที่เปิดที่ 50,000 บาทครับแต่จบจริงๆรวมภาษีแล้วประมาณ 150,000 กันเลยทีเดียวครับใครมีสภาพสวยๆแบบนี้นะครับบอกเลยว่าร้านปาหนันนั้นรับซื้อเป็นแสนนะครับ ศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับซึ่งนะครับนะผมไม่ใช่มีข้อมูลเพียงแค่นี้นะครับแต่ยังมีนะข้อมูลที่อยู่ในหนังสือของนักสะสมนะครับอีกนะหลายท่านระดับอาจารย์หลายท่านได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับนะเหรียญแบบนี้ไว้ครับเหรียญแบบนี้นะครับนะเขาบอกว่านะเป็นบล็อกที่เป็นบล็อกตัวอย่างแล้วมีการหลุดออกไปใช้ครับที่ผ่านมานั้นบอกเลยว่าผมเจอแล้วหลายเหรียญครับซื้อมาก็หลายเหรียญนะครับแต่ละเหรียญนั้นหลักแสนขึ้นทั้งนั้นเลยครับถ้าคุณหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะ search ใน Google รับรองว่าคุณจะเห็นนะข้อมูลการรับซื้อของผมที่เคยเป็นข่าวมาแล้วหลายครั้งครับแต่ล่าสุดนะครับเหรียญนี้นะครับก็ยังราคาอยู่ที่หลักแสนกันอยู่นะฮะแสดงว่านะครับนะยังเป็นเหรียญที่นักสะสมยังคงนิยมครับนะก็สามารถหาได้จริงนะครับศึกษาข้อมูลให้ดี นะว่าเป็นแบบไหนนะครับนะว่าผมรับซื้อแบบไหนไม่ใช่เอาแบบที่ผมไม่ได้รับซื้อมาเสนอขายแล้วมาโวยว่าผมไม่รับซื้ออย่างนี้ไม่ไหวนะครับใครมีแบบที่ผมรับซื้อนะครับสามารถติดต่อได้ครับตามนี้เลยนะครับช่องทางการติดต่อนะครับนะ Facebook ร้านปาหนัน LINE ของเรานะครับแอดปาหนัน888ครับโทรศัพท์ของเรา054 067 303ร้านของเรานะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 8:30 ถึง 5:30 วันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ